สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ประจำวันอังคารที่ 4 พฤษภาคม 2564 ค่ะ วันนี้ลักษณะอากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นปรือมั่งมาติดตามพร้อมๆกันค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นเวลาที่1ค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนค่ะ ได้อ่อนกำลังลงไปแล้วทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้นค่ะ ลมค่ะ เป็นลมตะวันออกพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมเวลาที่90 นาทีค่ะ ภาคใต้ตอนบนและภาคใต้ตอนล่างค่ะ มีกลุ่มเมฆปกคลุมค่อนข้างน้อย แต่ส่วนอ่าวไทยตอนล่างค่ะ บริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกลุ่มเมฆหนาแน่นปกคลุมอยู่ค่ะ มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวมาในพื้นที่ในเวลาต่อไปค่ะ เรดาร์ชุมพรเวลาที่95ตรวจไม่พบกลุ่มฝนค่ะ เรดาร์สทิงพระเวลาที่95เช่นเดียวกันค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะ ปกคลุมอยู่บริเวณชายฝั่งจังหวัด Songkhla ปัตตานีและกาญจนราธิวาสค่ะ มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันตกค่ะ รายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้ค่ะ วัดได้ 35.5 องศาเซลเซียส ที่อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี และอำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้านี้ค่ะ วัดได้ 23.0 องศาเซลเซียส ที่อำเภอประแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ มาดูรายงานปริมาณฝนสถานี 24 ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออกเมื่อวานนี้ค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ โดยวัดปริมาณฝนสูงสุดได้ 8.5 มิลลิเมตรค่ะ ตีตาอากาศยานนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ มาดูการพยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้ค่ะ โดยรวมมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ เป็นแต่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์และกาชุมพรค่ะ มีฝนร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนสุราษฎร์ธานีจนถึงนราธิวาสค่ะ มีฝนร้อยละ 40 ของพื้นที่ค่ะ การมาอุณหภูมิต่ำสุดค่ะ อยู่ในช่วง 24-26 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง 34-35 องศาเซลเซียสค่ะ มาดูคลื่นลมค่ะ วันนี้เป็นลมตะวันออกค่ะ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ก็ให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยนะคะ เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ ดูการไม้สภาวะอากาศที่มีผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น PM 2.5 ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบน และก็ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างค่ะ มีผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น PM 2.5 น้อยมากค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง YouTube ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาด้วยค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน